โอเค มาเอามาต่อกันเลย
อะไรวะ
เมื่อกี้นี้เราได้ตายไปเยอะแล้ว นี้เราอยู่กับเกม
อะไรวะ
เอ่อ normally normally อะไรนะคุณเก่ง
อะไร
no normally เกม
เออ
เกมเหี้ยอะไรวะ no
no normally อะไรโหน no no
no normally no no no
no no more room in in hell
อ๋อเออเออ no more room in hell
อะไรแปลว่าอะไร
นะ กี้เราได้ตายไปหลายรอบไหม
ไม่ไม่มีห้องมากในนรกแปลมัว
โอเค ไป
เฮ้ยคุณหวาน
เฮ้ย กูโดหมด ไอ้สัตว์ เฮ้ยเก่งมานี่ดิเนี่ย
หวาน
อาอาอาก้า อาก้า อาก้า ผมได้สปาร์ต้าละ
เฮ้ยคอน ไหนไหนอาก้า
เอ้ยเอ้ยกู กูไม่ได้สปาร์ต้า สปาร์ต้าอยู่ไหน
สบาต้าอยู่กับกู
<laughs> เอามา เอาสปาร์ต้ากูมา
เฮ้ยลูกโม่ลูกโม่เก็บด้วย
อืมเอาสปาร์ต้ากูมา ไอ้ฝัด
เก็บเองนั่นแหละ
เร็วๆเอาสปาร์ต้ากูมา
สปาร์ต้าไม่อยู่กับกู
เอามาดิ
สปาร์ต้าก็ไปอยู่กับต้าดิ
พอ เร็วๆ
ไอ้เหี้ยกูใช้อะไรอ่ะฮะ
ไอ้ก็มีขวานอยู่ตรงนั้นไง เร็วๆอะไหนไหน
เอาไปเลย
เยี่ยมนี่ หลบดิไอ้สัตว์
ไหนวะ ไฟอยู่ไหนวะ
นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ไอ้เชี่ยเก็บไม่ได้ ทิ้งปืนก่อน
เฮ้ยนี่ไงคุณเก่งมีขวานสั้น
เก็บไม่ได้อีกแล้ว
ตาม ตามกูมาดิเนี่ยขวานสั้นเก็บได้แน่นอน
กูทิ้งลูกโม่ไปอ่ะเมื่อกี้
เร็วๆดิ นั่นน่ะในนั้นน่ะ
เฮ้ยเก็บได้ละ
โอเคพร้อม เฮ้ยยายายาเยอะต้องยาเยอะต้อง
ลูกโม่ เฮ้ยแล้วคุณไม่คุณคุณไม่เอาลูกโม่อ่ะ
ฮะไม่เอาลูกโม่เดี๋ยวผมดูก่อนกระสุนผมมีอะไร
เอามึง เอา
ผมมีเก้ามม
เอายาไปไหนหมดอ่ะ อย่าบอกว่ามึงเก็บหมดอ่ะ
เออกูโดนไปแล้ว
อิสัตว์ไอ้เหี้ยมันจะพร้อมมาเชิญหน้าอืมอืม
เอาจริงเหรอ
จะโบกแล้วจะโบกแล้ว
จัดไป
จะโบกแล้ว
เปิดแล้วด้วยไอ้ฝัดเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเก่ง
โอ้โหโอ้ย อย่างกับบอยแบนด์โอเค
เอ้ยดูเดี๋ยวดูลุงไงดูลุง โอ้โหลงหัวแบะไอ้เหี้ย
หวัดดีหวัดดีเอ้าเอ้ยยังแม่งเมาแม่งเดินหลบได้ด้วย
เอ้ย ลุงมาคู่กับป้า เดี๋ยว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 อย่าอย่าเพิ่งขวาง
หลังคุณเนี่ย เอา เกมนี้มันเล่นยากจัง
เอ้า ลงหัวแบะ
เกมนี้แหละจะ เล่นยากเหลือเกินเอาโอ้โหโอ้โห double punch double punch
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
double punch ต่อยสองทีเลยครับเมื่อกี้ โหดไปไหน ยิงได้เนี่ย มีกระสุนอยู่
ผมเป็นคนขี้กลัวนะ เฮ้ยดูมึงดูท่านอนเลยเฮ้ยมึงมาดูเฮ้ยเฮ้ยตัวตรงด้วยเหี้ย
ดูมือมือดูมือเหมือนกำลังจับอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเนี่ยเหมือนกำลังกุมอะไรทั้งอย่าง โอ้โหมาไม่ให้รู้ไม่เสียง อืมสักที
โอเคด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
วันนี้ วันนี้กระสุนเยอะ
ด็อกเตอร์เอ้ามึงยิงอะไรประหยัดกระสุนนี่ดิฟัด
น่ะ โรถ โรถท่าโรถที่ว่าตอนยืนบนเรือไททานิกอะอาแขน
ไอ้เหี้ยแขนไม่เท่ากันไอ้สัส
ใช่เลยอะ
เฮ้ยทำไมเลือดมันขาดวะมึงดู
อะไรเลือดขาด
เนี่ยเลือดมัน เฮ้ยมาไปไป
เออว่ะไอ้เหี้ย บั๊ก โอ้โหทางนี้กูโคตรเกลียดกูจำได้ทางนี้มึงทิ้งกูไว้กูจำได้
มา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 เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงหน่อยเตรียมตัวเลย
โอ้ยเฮ้ยติดเชื้อ
เคลียร์ทางแป๊บเคลียร์ทางแป๊บ
มึงยิงเหี้ยอะไรยิงไม่ยิงไม่โดนเอ้าเอ้ยหายไปเลย
มันโดมัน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 ไม่โดนจริงเลยวะ
เฮ้ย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 ผีเด็กเฮ้ยเฮ้ยผีวิ่งผีวิ่ง
มองเห็นวะ
ปิวครับ
มืด เอ้า มึงเบียดกูเมื่อกี้
ไอแอฟริกาไอแอฟริกาเอ้ยเฮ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 ้ย
เออเออเออโดนเด็กตบไปไงไปไงสู้เหรอสู้เหรอนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่งจ้ะ
นี่แน่
เฮ้ยติดเชื้อป่ะไว้สัตว์
ไงจะแหยมก็เด็กจะแหยมกับเด็ก
วิมาแล้วด้วยไอ้สัตว์วิขอบเก่งขอบดำแล้วไอ้สัตว์ต้องรีบแล้วไอ้เหี้ย
รีบไปไหนอะ
กูจะรีบมาฆ่ามึงไอ้เหี้ย แวกแวกแวก โชคดีนะเก่ง
นี่กระสุนเยอะเว้ย อ้าวเฮียพูดเยอะเยอะเมื่อกี้แม่งหมดทันทีเลย
ไหนสัตว์กุญแจอยู่ไหนวะ
มึงทิ้งกูไว้ทำไม
ไม่ได้ทิ้งไว้ทำไมเว้ยกูทิ้งไว้ให้มึงเล่นเกม
มึงทิ้งให้กูโดนซอมบี้กินใช่ไหม โคตรเพื่อนเลยเฮีย ได้เก็บเรียงตัวเหมือนเดิม
อุ้ย เหี้ยฟันไม่โดนเหรอเหี้ย
อืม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 สเต็ปปาราวีปาราวีอืมอืมเนี่ยปาราพาปาราพา
เอ้ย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 
ยังไงครับยังไงครับอ่า เขาเรียกว่าสเต็ปคอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอย
อุ้ย เก่งชิบหายแล้วไง
อะไรครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูตามมึงไปนะ
ชิบหายก็หาเลยครับกูก็เท้าแล้วเนี่ยกูจะ
กูติดเชื้อ
โดนตบไปสองทีเลย
เอ้ยนี่ไงค้อนนี่หว่าไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่กุญแจ
นี่อืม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 
เอ้ยไอ้เหี้ย แล้วให้กูไปทางไหนวะเนี่ย
กุญแจไหนเออ กุญแจมันอยู่ในประตูเอ้าเฮียเปิดได้
เอ้าไอสัตว์เอ้ย
เฮียเปิดได้
เฮ้ยไปไปไป เออแล้ว
กูก็นึกว่าหากุญแจ มึงนึกเหมือนกูไหม
เฮ้ยเก่งเร็วๆ
กูนึกว่าให้กูนึกว่าให้หากุญแจไอ้เหี้ยเดินเปิดเปิดได้เฉยเลย
เฮ้ยเก่งเร็วๆเลือดกูจะหมดแล้ว
เอ้ยทางนี้กูว่าคุ้นคุ้นคุ้นไอ้สัตว์ไอ้กูโดน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้กูจะยิงโดนมึงไอ้สัตว์ กูยิงเพื่ออะไรวะ เออ
ก็ยิงไปสิบนัดไม่อยู่แค่สามตัวสี่ตัว
เอ้ยผีวิ่งผีวิ่ง
เฮ้ยสอง ข้างล่าง
ว้าย
สองกูติดเชื้อ ติดเชื้อ
คิดว่ากูไม่ติดเหรอ
ติดเชื้อติดเชื้ออะไรไม้ไม้ไม้อะไรวะเนี่ย
ยายาอยู่ไหน ยา โอ้โอ้โอ้
ไม้เอาไปทำอะไร
โอ้ Oh no
โอ้ติดเชื้อว่ะ
Oh no God Oh no ตาย
เฮ้ยเหี้ยอ้าวชิบหายละชิบหายละโอ้ย
ตายแล้วเกกูกูตายแล้วเก่ง ไหนมึงอยู่ไหน
ไม่บอก
หมอบ เย
อยู่ไหน็อะเหรอ
ด นี่อยู่ไงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ กูจะติดเชื้อตายดิเหี้ย
เอ้ยมันมันมีมันมีไอ้นี่ยาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีวะอ้าวกูวิ่งทะลุ เฮ้ยนี่ไงยาเนี่ยพัดที่พันอ้าวที่พันแผลไม่ใช่ยา เก่งมีผีหนึ่งตัววิ่งมาหามึงละ
ไม่รู้นะว่าเป็นใครนะ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เอ้ย ผีแม่งเซเซขวากูยิงไปทางซ้ายไอ้เหี้ย
<laughs> เก่งมันวิ่งมาแล้วเก่งมันวิ่งมาแล้วเก่งมันวิ่งมาแล้ว
แม่งเลย หลบได้พอดีเลย เฮ้ยอะไรวะไอ้อะไรวะอะไรวะเหี้ยเอ้ยไอ้ไอ้ใส่กระสุนหมด
Goodbye Say goodbye
กระสุนหมด
เหี้ยรอบนี้รอบนี้แล้วก็ตายไปอืม อืม
ดีๆสักรอบไหมฮะ
กูกลับมารอที่ฐานแล้ว
เอาดีๆสักรอบไหมฮะ
โอเค
ผมว่าคุณ ถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมไม่ลองไปเปิดประตูที่คุณก็ถึงทางนี้คุณไปหากุญแจหกรอบ
<laughs> เฮ้ยรอบนี้มีแต่ค้อนว่ะคุณเก่ง
ที่เราหาแม่งไปหากุญแจทุกรอบเลย
เฮ้ยยาคือสิ่งสำคัญยาคือสิ่งสำคัญ
อะไรอะ ไม่ใช่
ยาคือสิ่งสำคัญไอสัตว์เราต้องเก็บยาเพื่อสิ่งสำคัญ
สำสำคัญไม่ใช่สำคัญสำคัญก็คันตายหา
โอเคผมได้ลูกซองละ
ค้อน
เฮ้ยเนี่ยผมเอาลูกซองนี้ดีกว่าเว้ย
ได้เลย โอ้กระสุน อะไรอะมองไม่เห็นเลย
ลูกซองเมื่อเมื่อกี้ผมใช้ลูกซองไหนวะ
อะไรเนี่ย โอ้ยมองไม่เห็นอะ
เอาคุณเก่งเอาลูกซองไหม เก่งมาลูกซองไง
เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้
อุ้ยไอสัตว์
มันเก็บไม่ได้อะ
เหลืองมึง
ใช้พก ที่สัตว์
เฮ้ย
ใช้พกก็ได้ อันนี้ไม่ออกไม่ได้แล้ว
โอเค เต็มตอนนี้ช่องผมเต็ม
เอา จำได้ว่ากูเพิ่งเก็บก็ เพิ่งเก็บพกมากูจะยิงผียิงกระสุนหมด อะไรวะ เอ้ยลูกซองเก็บได้แล้ว
โอเค
ไม่ใช่ลูกซองอ่ะ ไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกซอง
มันคืออะไร
มันมันคือมันคือปืน
เอายังอ่ะ <laughs> เอายังอ่ะ อย่ายิง ไอสัตว์เอ้ย
ไปหากุญแจหรอเอาไปทางนั้นแหละ
ฟอง <laughs> กูไม่หาแล้ว
นึกว่าให้เปิดนี่ ไปหากุญแจ
เอ้ยเล่นดีๆเล่นดีๆไม่มึงมึงอย่าอย่าไอสัตว์
เฮ้ยมีคนเข้ามาร่วมเกมมาเราเว้ยมีคนเข้ามาร่วมเกมมาเราเว้ย
เออ
เฮ้ยมีมีมีผู้โชคดีมามาช่วยกันหากุญแจทางนั้นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เออเก่งเก่งกูจะโดนแล้วเก่ง
เรื่องของมึง ยิงแบบ
อุ้ย
สวัสดีเอ้า
<laughs> ไม่ตาย
เดี๋ยวนี้ผีตายยากมากเลย และอีกอย่างคือ เป้ามันตรงนะว่าแต่มันยิงไม่ตรงอ่ะ อะไรวะ
ปืนมันเสื่อมปืนมันเสื่อม <laughs> มาคุณเก่งออกมา
เออ ลืมหรือว่าซอมบี้มันเซหลบวะ
มามามา
ที่ทางนี้เฮ้ยทางนี้เว้ยไปหากุญแจกันเลยเว้ยไปไป หาให้ดีๆรอบนี้หาไม่เจอ เฮ้ยทางไหนวะเฮ้ย
เอ้ยผีวิ่งผีวิ่ง
โอ้ยโอ้ย
เอากูฟันมึงแต่นี่จะฟันผีเอ้ยมันมาอีกแล้ว
สองมาอีกตัว
โอ้โหทีเดียวกูติดเชื้อเลยสัตว์
<laughs>
เฮ้ยเก่งระวังข้างหลังด้วยผีหนึ่งโอ้โห โอ้โห
โอ้โหอุงอาจอาจทำ ติดเชื้อแล้วครับ
วนเวียนอยู่แค่นี้
<laughs> กระเด็นเวอร์มากอะผี กูอยากไปตรงนี้เมือง
โอ้โห
ไม่ไป โหมดนี้โหมดอะไรครับเนี่ยเอาตัวรอดหรือว่าไปเมือง
เอาตัวรอด
เอาตัวรอดมันเอ้า
อ้าว เฮ้ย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 คุณเก่งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วกิ้งแล้ว
โอ้โห โอ้ อุ้ยมันลุกแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วงานนี้ อืมหาตามไม่ทันหรอก
อืมกูเป็นคน คือผมเป็นคนแรกตลอดที่ตายนะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ <laughs> สองวิ่งไปทางมันทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้ให้มันวิ่งเร็วๆไง
อ่าไม่มีใครเห็นเราเว้ย ยอด
เก่งลองยิงปืนสักนัด
ไม่มีปืนเว้ย
รีบรีบ
<laughs> สองวิ่งอยู่หน้ารถอ่ะ
เฮ้ยเก่งลงมา เออ
เนี่ยกูจะกูจะตายอย่าง กูจะตายสูงสูง
มันไม่ขึ้นมาให้มึงหรอก
กูจะกูจะตายสูงสูงไม่ได้ตายเพราะซอมบี้กูกูกูจะตายเพราะเชื้อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมสำรวจก่อนแล้วกัน
อีกไม่กี่วิข้างหน้านับถอยหลังได้เลยครับ
โอ
ห้า
้
สี่ สาม สอง
ฮะอะไร
หนึ่งศูนย์ หนึ่ง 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 เออเออ
ทำไมมันไหลหนึ่งยัง
เออตายแล้ว
เยี่ยม
ตายตายแล้วไม่ตกด้วยนะ นอนอยู่งั้นแหละ
โอเคครับมากันใหม่
อ้าวเขาออกไปแล้วอ่ะไปโชคดีของเรา
อืมออกไปดีละเดี๋ยวไม่หาเล่นหลายคนเดี๋ยวไม่หา
เราต้องเล่นดีๆต้องเล่น เอาแบบที่มันไม่ซีเรียส
เออสิเลียดเลียดเลียด
อ่ะแล้วครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ลูกซอง เอ้า มือไวจริงเลย เฮ้ยอะไรวะอุ้ยขวานขวานยาวเว้ยเก็บ
ผมไม่เก็บอะแม่งเปลืองพื้นที่ของยาว
โอ้โห ปืนอีกแล้วเก็บก่อน เกมนี้ผม เอาไปเทียบกับเกมผีอื่นๆนะว่าห่วยมากเลย จุดประสงค์อะไรของแม่งก็ไม่รู้ ไขปริศนาอะไรจะเป็น puzzle แล้ว ให้หาโน่นหานี่หาโน่นหานั่นหากุญแจไม่มีกุญแจเราจะเปิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไอ้นี่ที่ตีก่อนอ้าวมึงเปิดเลยเหรอ <laughs> ไม่ปรึกษากูเลยเหรอ
เฮ้ยโลงเว้ยเจ๊ กลัวมาละ อุ้ยเฮียเอ้ยอยู่ข้างก็ใครมาบังข้างหลังกูเนี่ย มึงเหรอไอ้สองข้างหลัง
เอ้าไอ้เหี้ยผีเอวหัก โอ้โห
เอ้า คือเกมนี้แม่งยิงก็ยังไม่โดน
เสียง โอ้กูยิงกูกูฟันโดนหมดเลย
มันเกี่ยวเกี่ยวฝีมือเกี่ยวฝีมือกูปะเนี่ย
โอ้ เหมือนกูยิงเมื่อกี้นี่เลยอะยิงไม่โดน
กูรู้สึกเลยเวลายิงไม่โดนอะ กูไม่เล็งกูไม่เล็งแล้วกูไม่เล็งแล้ว
โอ้ย thank you
กูไม่เล็งแล้ว
โอเคไปไหน
กูยิงอย่างอย่างนี้แหละไม่โดนเลย
เฮ้ยมึงมึงมึงกูได้ยินเสียงแกเอ้ยเฮ้ยมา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 แล้วมาแล้ว ตายแนบตีนกู เฮ้ยตายแนบตีนไอ้เก่งเว้ย
ตีตีนคุณนั่นแหละคุณอย่างมันอยู่
มึงอะหัวมึง หัวมึงอะ
ทำไมผมเห็นมันอยู่ใต้ตีนคุณนะ
กูเห็นมันอยู่กับปลายตีนเออช่างมันเถอะไอ้เหี้ย
เกมนี้กูว่าแม่งเน่าแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นยอดเสียเยอะแยะเนี่ย โอ้โห อะไรอะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังโอ้
ไหน เอาไอ้ ผีเคารพธงชาติ
อะไรวะเพียงลงตรงค่ะ
โอ้ย double kill เย็ดแม่ นอนตรง
เฮ้ยยืนตรงนี่นอนตรง เฮ้ยใช้สเต็ปกูพอแล้วกด วี เชื่อกูรอด เชื่อกู
แล้วแต่เธอเลยนะ กูไปแล้วโอ้ยโอ้ยติดติดเอาเก่ง
รอดต่อ รอด เนี่ยฮะอืมก็เสียการจะทิ้งเบื่อนะ แล้วคุณอ๋อคือว่าคุณจะไปหากุญแจแห้วอ่ะลงน้ำหากุญแจ ไอ้เหี้ยมึงตายแล้วนี่หว่า
ตายซะเก่งตายซะตายซะ ตายนี่ มึงทิ้งเพื่อนแล้ว
อืมอืมอืมนะ
โอ้ยลงไปนอนเลยกู เอ้ยยืน
โอ้ยเหี้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมาตัวอะไรมา
เอ้ยมึงโอ้ยเย็ดแม่ดู
เอา กูอูอายแกโอ้โหไม่เอาแล้ว
เอ้ยดูท่าถ้ามันแน่นอนดูท่ามันนอนไอ้สัส
อืม เอ้ากดทำมาดามันก็แรงเหมือนกันนี่หว่า เพิ่งรู้
เหลือเหลือยี่สิบแปดเว้ย นะเหลือสิบสาม
โอ้ย โอ้ย
อีกทีนึงอีกทีนึง
นะสเต็ป นะตบว่าว
เตะกระตุกว่าว
สีเงียบ
เยี่ยมเลยครับ
กูมองไม่เห็นนะ กูไม่โดนเลยนะเนี่ยโอ้ย ตีเลย
ไอ้เหี้ยเก่งกระตุกว่าวไอ้สัส
กูว่ายิ่งกว่าผีอีกไอ้